ครับสวัสดีครับสวัสดียินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ต่อตอมรถไถนะครับผม ครับพี่น้อง เลิกงามย่ำดีครับผม จัดอุ่มใส่คันกระสอบนะครับผม แล้วไปชม เพิ่นเฮ็ดนะครับ อยู่อุบลของเฮานี่ครับผม มาแต่จากอำเภอเดชนะครับ ผู้ที่เล่นรถเกี่ยวก็น่าจะรู้จักเพิ่นนะครับผม เดี๋ยวพาไปสัมภาษณ์ไปสอบถามเพิ่นนะครับผม มาแต่ยกล่องพี่น้องเกือบบ่ทันครับ นี่ครับกำลังแปลงโฉมแล้วครับผม
เออเงินค่ะ
แม่นี่โตได้สิใส่เงินในเฮา
ไกลอยู่
โตก็สิใส่ช่องนี่
ครับผม
โอ้ส่งซ่องกันละเดิม
โตก็ใส่เงินใหม่เฮา
หางบบ่ทันได้เลย
นี่ครับ
ใส่
ครับ
หางบอยู่
มันกำลังลุยกันอยู่นะครับผม
อะไรนะคะ
มามามาก็จะมามาลองเบิ่งเอฟแปดแปด
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
กำลังเป็นรูปเป็นร่างนะครับผม พี่คิวยาววะครับตอนนี้
คิวตอนนี้ค้างอยู่สิบสอง
เบาครับผม
สองถัง
เอาเอามา
อาทิตย์หน้าก็จะมาม่วงสามสิบอีกสอง
เปิดเออ
อ๋อครับผม
อาทิตย์นี้ที่เอาอาทิตย์ละสองอาทิตย์ละสองอาทิตย์ก่อนไป โซนอุดร
อ๋อ
เปิดนี้เลย
หนองคาย
ครับผมอ๋อ
อาทิตย์นี้ก็จะมา
สิรุ่นสังนี่แหละมันรุ่นสังนี่แหละ
อยู่นี่กุดขปุ้นแล้วก็จะไปลื้ออยู่ม่วงสามสิบอยู่สองถังแล้วก็อีกใบหนึงจะไป
ครับผม
คนละเส้นนะเนาะ
ติดอยู่วาริน
อ๋อครับ
บัดนี้พอเขาไปลื้อเตรียมงานไว้แล้วก็อาทิตย์หน้าก็จะได้กลับมาอยู่อัน
รอรุ่นสังนี่แหละ
ม่วงสามสิบเฮา
อืมครับ ติดแต่เสาร์อาทิตย์แม่นบ่ครับพี่
มาน้องหวาน
อ่าช่วงนี้สิเป็นเสาร์อาทิตย์
น้องหวานเงียบ
อ๋อ
ช่วงนี้จะเป็นจะเป็นเตรียมงานจากวันจันทร์ถึง
เอามาเดี๋ยวทางวัด
ครับผม
วันศุกร์แต่ทีนี้ก็ติดวันเสาร์วันอาทิตย์ก็หยุด
อ๋อครับผม
ทีนี้พอช่วงหน้างาน
อ๋อ
ช่วงหน้างานก็จะ
สิรอ
ติดแบบเต็มที่เลยครับทุกมื้อเลย
อ๋อครับผม
ช่วงนั้นมันจะติดแบบเร่งด่วนเลยติดติดทั้งกลาง
อ๋อ
บ่ใหญ่หลาย
คืนนำแต่ว่าถ้าลูกค้าติดช่วงนี้จะได้ดีเนี่ยจังหน่อยคืองานมันจะเนียบเนี่ย
ครับผม อ๋อ
งานก็สิละเอียด
ครับผม
ลูกค้าก็สิบอกว่าสถานที่ติดงานก็บ่ค่อยเละ
อ๋อครับผม
ถ้าเราไปติดลักษณะนั้นบางทีก็จักฝนจักหยังนะหน้าฝน
ครับผม
ครับ
อ้าวผู้ใดสนใจก็สอบถามเพิ่นได้นะครับผมผู้ใดเล่นรถ
ครับครับครับฝากเลยครับฝากเลยครับ
ครับผม
ครับผม
ผู้ใดเล่นรถเกี่ยวก็น่าจะจักเพิ่นอยู่นะครับผม
<laughs> พอพอพอได้เห็นอยู่ครับพอมีชื่อมีเสียงแหน่อยู่ครับผม
อ๋อ ครับผม
ครับฝากนะครับผม
ครับ ราคานี่หลายปานใดครับพี่ถ้า
ราคามันมีหลายเรทครับหลายเรทราคาให้ลูกค้าเลือก
อ๋อ ครับผม
ก็จะเป็นมือสองบิ้วใหม่มือสองหมายว่ามือสองแท้คูโบต้าเราทำสีเรียบร้อย
ครับ ครับ
ก็สิประมาณเนี้ยก็อยู่ที่ประมาณเก้าหมื่นห้า
ครับผม
แล้วแต่ระยะทางการติดตั้งทีนี้ถ้าเป็นต่างจังหวัดก็ได้บวกเข้าไปอีกแต่เก้าหมื่นห้าหมายความว่าระยะทางใกล้ๆในภายในจังหวัดครับ
อ๋อ ครับผม อ๋อครับผม
บางคนถ้าเขาบอกว่าเก้าหมื่นห้าแล้วไปติดอยู่กุดหนองคายมันก็บ่ไหวเดินทาง
<laughs> ครับผม
ครับผมราคาที่สองก็อยู่ที่หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพันเป็นถังใหม่
อ๋อครับผม
ถังใหม่อะไรอะไรเทียบแบบนี้นะครับผมอะไรทีนี้ก็จะเป็น อ่าหนึ่งแสนสองหมื่นแปดพันก็จะเป็นถังใหม่อะไหล่คูโบต้าทุกชิ้นเบิกห้าง
อืม ครับผม
พร้อมติดตั้ง แต่ทีนี้ก็แล้วแต่ระยะทางในการติดตั้งอีกก็จังค่อยคุยกัน
อ๋อครับผม ใกล้ไกลคุยกันได้นะครับผม
ครับเพราะว่ามัน
คุยง่ายนะครับผม
ลูกค้าแต่ละที่มันไกลๆครับผมลูกค้ากันแล้วแต่บ้องบางคนถามราคาแล้วพอถามสถานที่ติดตั้งบึงกาฬนู่นไปที่หนองคายนู่นก็
อืมครับผม อ๋อ ครับผม
เพราะว่าเขาติดทุกจังหวัดนะครับ
น่าจะเพิ่มตามความใกล้ไกลเนาะครับผม
ครับครับครับแม่นครับเพิ่มตามระยะทางนิดๆหน่อยๆครับบ่หลายพอค่าน้ำมันให้ลูกน้องค่ากับข้าวกับน้ำแหละครับ
อืมครับผม ครับผม ครับผม
พอได้กินข้าวกินน้ำก็ค่าน้ำมันเติมเดินทางไป
อืม ครับ เกิดมีผู้สนใจนี่เบอร์ เบอร์ใดครับพี่
เบอร์โทรครับผมเบอร์โทรศูนย์แปดเก้าหกสองแปดเจ็ดศูนย์เจ็ดเจ็ด
ครับผม ครับผมเอา
ครับผม Facebook อ่าโรงกลึงสกลการช่างโชคอุดมครับผม
ครับผม
ครับผม
เอาผู้ใดสนใจก็โทรสอบถามอ้ายเพิ่นเบิ่งนะครับผม
ครับ ครับใช้เวลาติดตั้งบ่โดนครับสองชั่วโมง
ครับผม
ผมสองชั่วโมงเสร็จ
อืม ครับ ผมไปคราวเดียวกลับมาเกือบแล้วแล้วครับ ตัวนั้น ตัวนั้นคือได้โปรครับอ้าย ตัวนี้คือ คือได้พัดครับ
อ่าไอ้เลือกสติกเกอร์นี่แล้วแต่ลูกค้า
อ๋อครับผม
แล้วแต่ลูกค้าในส่วนของลูกค้าอยากเลือกสติกเกอร์เป็นโปรหรือพัดก็แล้วแต่จะติดให้นะครับแต่เป็นสติกเกอร์ก็ของแท้กันนะครับ
อืม ครับผม
แล้วแต่ลูกค้าบางคนก็เออเอารุ่นใหม่มาติดนะแต่ว่าตัวนี้มันพอดีมันลงตัวกับฝาข้างที่เราสั่ง
อืม อ๋อ
จะได้เข้ากันกับซ้ายขวามีฝาข้าง
ครับผมครับผม นี่ครับ เบอร์โทรเพิ่นนะครับผม อ้าว โอ้ จวดจ๊าดคักเนาะอ้าย
ฝาข้างแค่นี้ไป
สามคันนี่แล้วอยู่บ่ครับอ้าย มื้อ มื้อเดียว
แล้วเราก็แต่เอาเข้ากันในห้องก็ได้
แล้วครับ
โอ้สุดจัดอีหลีครับผม
ที่เอาไว้นี่ก็ได้แล้วแต่
ตัวนี้เปลี่ยนฝาข้างตู้นำ นำนะครับผม
อันนี้
จะเป็น เฮ็ดเป็นรถอุ้มเลยครับผม จะประมาณนี้พี่น้อง ครับ รอชมตอนแล้วนะครับ ว่าสิออกเป็น มาเป็นรูปแบบใดนะครับผม ตัวนี้เพิ่นว่าสิไปติดอยู่ม่วงนะครับผม อือ อ้อมอีกก่อนพี่น้อง รถเพิ่นนะครับผม เอามาสองถังนะครับ ถังนี้ม่วงสามสิบนะครับผม อำเภอเดียว จังหวัดเดียวกันนะครับผม เนียบ ตัวนี้เป็นฝาตู้นวดนะครับ งบกะ หลาย มีหลายราคาคือเพิ่นว่านะครับผม งบแสนต้นๆนะครับผม เอารอชมตอนแล้วนะครับ พี่ตัว ตัวนี้เพิ่น เพิ่นรับซื้อคืนบ่ครับ ถังกระสอบ
ตัวนี้บ่บ่ครับ ตัวนี้มันไม่มีราคาแล้วครับตอนนี้คือเมื่อก่อนเมื่อก่อนเราซื้อส่งลงส่งลงฝั่งประเทศเพื่อนบ้าน
แม่นบ่ครับ อ๋อ ครับผม
อ่า แต่ที่นี้ปัจจุบันเนี่ยมันมันบ่ได้รับความนิยมมาแล้ว
<chuckles> ครับผม
ครับก็เลยบ่บ่ได้เอาของลูกค้า แต่ว่าก็จะมี
อ๋อ ครับ
เอ่อบางบางทีมงานที่เขาถามหาซื้ออยู่ แต่ว่าเขาจะซื้อในราคาที่ถูกมากนะครับผมส่วนราคาเนี่ยเขาก็ต้องถามเขาว่าเขาจะซื้อกันเท่าไหร่
อ๋อ ครับผม
แต่ว่าเมื่อก่อน
แต่ก่อนผมเห็นขายกันสี่ห้าพันแม่นบ่ครับ
ครับเมื่อก่อนเมื่อก่อน
ครับ
เมื่อก่อนสี่ห้าพันครับผม
<chuckles> ซุมื้อล่ะครับ <chuckles>
ซูมือนี้เอาตรงกันไม่เกินสองพันถ้าปีนี้แล้วแต่ปีถ้าเป็นปีตัวนี้มันจะเป็นปีต่ำก็ซื้อกันอยู่สองพันแต่ถ้าเป็นปีตัวพัดปีหกศูนย์ปีหกหนึ่งหกสองก็อย่าแพงอยู่ครับห้าหกพันได้อยู่อ่าก็เลยตัวนี้ก็เลยบ่ได้อ่าเห็นอย่างก็ลูกค้าให้ลูกค้าเก็บไว้อ่า
โอ้โฮ อืม อ๋อ ครับผม อ๋อ ครับผม ครับผม
บ่ได้เอาของลูกค้าไปให้ลูกค้าเก็บไว้เลยอยากขายเท่าไหร่ก็ขายบางคนก็เก็บไว้
อ๋อ ครับผม
เมื่อก่อนก็ซื้อเขาอยู่
มี มีรับประกันบ่ครับพี่
มีรับประกันครับมีรับประกันถังสเปคนี้มีรับประกันยกเว้นมือสองอ่ายกเว้นมือสองเพราะว่ามือสองเนี่ย
อ๋อครับผม รับรับประกันโดนบ่ครับพี่
รับประกันหนึ่งฤดูงานหรือหนึ่งปีครับผม
อ๋อครับผม
รับประกันแน่นอนครับผมในกรณี
มีปัญหาจั่งใดก็โทรหาได้แม่นบ่ครับ
อ่าในกรณีมีปัญหาการใช้งานปกติทั่วไป ไม่ใช่อุบัติเหตุอ่าไม่ใช่การใช้งานที่ผิดปกติแบบนี้นะเราสามารถพิสูจน์ได้
ครับผม
บางคนในกรณีรถตกน้ำตกหยังกะให้แจ้งช่างตรงเลยบ่บ่ต้องเกรงใจ
อ๋อ ครับ อ๋อ
บางคน
ครับ
เกรงว่าจะเบิดรับประกันอ่ารถติดลมกะมาโกหก
อ๋อ
เจ้าของอู่จะช่างว่ารถบ่ได้เป็นหยังระบบมอเตอร์มันมีปัญหายกตัวอย่างนะแต่พอเอาไปรื้อไปรื้อเบิ่งแล้วน้ำมันขังในมอเตอร์
อ๋อ ครับผม
น้ำมันขังในมอเตอร์แล้วเป็นน้ำขี้โคลนในกรณีบางเคสที่เห็น
อ๋อ
บางเคสที่เห็นก็เป็นอ่ามอเตอร์สวิงไม่หมุน
ครับผม
เราก็ไปเคลมให้พอเราไปเคลมเราเปิดมอเตอร์ออกมาแล้วมันมีขี้โคลนขี้ตมอยู่ในนั้น ทีนี้พอเราถามก็บอกว่าอ่ารถบ่ได้ใช้งานอหย่างบ่ได้อหย่างปกติส่วนมากจะเป็นแบบนั้นแต่ทีนี้พอเราสืบแล้วก็อ่าบอกว่ารถรถติดลมแล้วก็รถติดลมคือหน้ามันชันอย่างเงี้ยนะ
อืมครับผม อืมครับผม ครับ ครับผม <chuckles>
แล้วมันจมในมอเตอร์นะครับทั้งลูกนะครับก็ให้แจ้งเลยครับบ่เป็นหยังในกรณีนั้นก็ช่วยเหลือกันได้ครับผมขอจะบอกตรงๆ
อ๋อครับ ครับผมครับผม ครับผม <chuckles>
ขอจะบอกตรงๆ
ครับ พี่เครื่อง เครื่องตัดเหล็กของพี่นี่ตัดได้จัก จักมิลนี่ครับ
อ๋อเครื่องเลเซอร์บอกครับเป็นเครื่องสเปค
ครับ
สามพัน วัตต์ สามพัน วัตต์นี่ตัดได้ ยี่สิบ มิล ตัดได้ยี่สิบ
อืม
มิล แต่ตัดสวยอยู่ที่ สิบสอง มิล ตัดสวยตัดเร็วอยู่ที่ สิบสอง มิล แต่ถ้าตัดได้ตัดได้หมายความว่าตัดได้ตัดขาดไม่เน้นสวย
ครับ
ยี่สิบถึงยี่สิบห้า มิลได้
อื
แล้วตัดช้าๆเอา
ม ครับผม
อ่าตัดช้าๆเอา แต่ถ้าตัดสวยตัดเร็วก็
ครับผม ครับผม
สิบสอง มิล ประมาณนี้
ครับผม อืม ครับ
เอาแบบ
<chuckles>
น้ำมันเข้าไปแล้วรอบ
ใกล้จะแล้วแล้วแม่นบ่ครับนี่ครับ
เสร็จแล้วครับใกล้แล้วครับ ยกผิดถัง
อ๋อ
ที่จริงถ้าผมยกผิดถังในแล้วแล้ว <laughs> หลงว่าตัวนี้มันเป็นเป็นเป็น
โอ้ ครับผม
ดี ซี เจ็ดสิบพัทตัวนั้นมันเป็น ดี ซีเจ็ดสิบ
อ๋อ
Pro
ครับ
ทีนี้หลงมุมก็เลยยกยกใบนั้นลงมา ยกเรียบร้อยแล้ว
ครับ <chuckles>
ปรากฏว่าเฮ้ยไม่ใช่เลยยกกลับเอาสลับลูกมา ที่จริงเสร็จแล้วครับนี่สองชั่วโมง
โอ้ครับ โอ้ดีแล้วครับ ว่าซั้นผมมาบ่ทันพี่แน่ๆเลยครับ
<laughs>
<chuckles>
ที่จริงถ้ายกถังถูกเสร็จแล้วแล้วครับ
ครับพี่
ใช้เวลาติดไม่นานครับสองชั่วโมงไม่เกินสองชั่วโมง
อ๋อครับ ครับผม
วันนี้พื้นที่ อุบลเอาชิวๆครับใจเย็นๆทำสวยๆ
ครับผม ใกล้บ้านเนาะครับ <chuckles>
ครับใกล้บ้านใกล้บ้าน ถ้าต่างจังหวัดนี่โอ้ต้องออกแต่เช้า
อ๋อ
ทำงานเสร็จกลับบ้านดึกก็เร่งหน่อย
ครับผม
เดี๋ยวนี้ก็ชิวๆพื้นที่อุบลนะ
เอาครับ รอชมตอนเสร็จนะครับ ว่าสิออกมาเป็นรูปแบบใดนะครับผม โปรดติดตามตอนต่อไปนะครับผม เอาพี่น้อง เดี๋ยวให้เพิ่นแล้วก่อนนะครับ เดี๋ยวสิมาถ่ายให้ชมอีกนะครับ หนึ่ง อี พี นะครับผม แต่ว่า อี พี นี้ขอ จบคลิปไว้เพียงส่ำนี้ก่อนนะครับผม เจอกันคลิปหน้านะครับพี่น้อง คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ